เอาขาเหยียบไว้ เหยียบไว้สิลูก
นี่ไงคนดื้อต้องวิ่งตามเขาอย่างนี้ไง
สวัสดีครับวันนี้พบกับช่องน้องวายุนะครับวันนี้ก็พาวายุมาเดินเล่นนะครับ แล้วก็มาอาบน้ำเสร็จก็มาถูไม้เล่นนะครับ ดูวายุเล่นดินอีกนะครับวันนี้ ดูวายุเล่นดินเป็นยังไงนะครับผม ให้น้องเดินเล่นสบายใจออกกำลังกายแล้วก็ค่อยกลับบ้านนะครับ นอนเร็ว ยิงเลยเอง โยกซ้ายโยกขวา ครับ ดูสไตล์วายุนะครับน่ารักนะครับผม รักวายุก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ชมช่องน้องวายุและฝากอาหารมาให้น้องวายุด้วยนะครับ นี่ เร็ว โอ้ เรียกมาง่ายอยู่นะ วันนี้ยังไม่มีรางวัลให้หรอก ควานยังจนอยู่ยังไม่มีกล้วยให้กินเลย นอนลงเร็ว เดินไปทางไหนวันนี้ เอาวายุจะปล้ำไม้หมอเอาลองชนให้ดูหน่อยสิ ลมไหม ไม่มีกล้วยหรอก ไปไหนต่อ ไปเลย เอาเข้าป่าไปเลย อยากเล่นอะไรเดินเล่นให้สบาย มีอิสระนะครับ เจ้าวายุเดินเล่นกินตรงนั้นตรงนี้ นี่แหละช้างน้อยนะครับ เราให้เขาออกกำลังกายและเดินเล่นกินหญ้าตามโน้นบ้างนี้บ้างเพื่อจะเป็นอาหาร เพื่อภูมิต้านทานร่างกายนะครับจะได้ไม่ป่วยไม่ไข้นะครับ ถ้าอยู่แต่ที่เดียวจำเจก็จะป่วยจะไข้ง่ายนะครับผม ช่วงนี้ก็ ที่ในศูนย์ก็มีโรคระบาดนะครับ ช้างก็ต้องระวังนะครับเสียชีวิต ก็ เพิ่งจะเสียชีวิตไปประมาณสักอาทิตย์หนึ่งก็ตัวหนึ่งนะครับ เพราะฉะนั้น ก็ต้องให้น้องวายุอยู่นี่ก่อนนะครับ เพราะว่าช่วงหน้าฝนแล้ว ช่วงเย็นๆก็จะปล่อยให้กินธรรมชาตินะครับถ้าเรื่องแสดงเนี่ยน้องวายุไม่ได้แสดงนะครับ ช้างตัวนี้ไม่ได้ฝึกแสดงนะครับไม่ได้ฝึกอะไรเลยให้น้อง เรียนรู้แบบธรรมชาติไปครับ วันนี้ต้องกินหนามนะครับนี่ยาลาบ เอาขาเหยียบไว้ เหยียบไว้สิลูก เหยียบมันแน่นเลย
เหยียบไม่ได้เจ็บ
เหยียบมันแน่นเลยดึงให้มันขาดเลย1 2 3โอ้ขาดแล้ว
มันไม่เจ็บนะ
ไม่เจ็บหรอก ทำไมไม่เอางายังสั้นอยู่เอางากดสิ ไม่เหมือนนาเนาะนาเอางาดึงรวดเดียวเลย วายุได้ผู้จัดการดีนะครับให้มาเลี้ยงตามป่าตามอะไรได้นะครับช่วงอดอาหารช่วงโควิด ก็เลยน้องได้มาอยู่ตามป่านะครับ เดี๋ยวแฟนคลับวายุว่าเหงาไม่เหงานะครับในหมู่บ้านของวายุเนี่ยก็มีหลายเชือกเหมือนกันนะครับ ช่วงเช้าก็จะสวนเดินสวนกันบ่อยนะครับ แต่ว่าไม่มากเหมือนบ้านตะกลางเพราะว่าแออัดนะครับ ต้องระวัง แฟนคลับไหนที่รักวายุก็ ควานวายุไม่ได้ขายกล้วยออนไลน์นะครับไม่รู้จะขายกับเขา ถ้าสงสารวายุก็ฝาก ค่าขนมมาให้วายุได้นะครับ จะกลับแล้ววะ มาเล่นกล้องอยู่แล้วเนี่ย ชอบนะครับกล้องอย่าเล่นกล้อง ผูกไม้ไป หรือจะกลับบ่ อยากกลับบ้านบ่ เอ๊ะ กินหญ้าก่อนไป ไปเขาจะหาอ้อยที่ไหนยังไม่ได้หาอ้อยให้เลย
สวัสดีครับ
เดี๋ยวพวกเราจะแกล้งวายุแอบหนีวายุวายุจะตามมาไหมพวกเราต้องถอยแอบหนีนะครับปล่อยให้วายุกินหญ้าอยู่คนเดียวนะครับ เดี๋ยวเราแอบหนีแอบหนี
เฮ้ยหันมาแล้วมันหันมา
แอบหลบวายุนะครับว่าเขาจะเดินมาตามเราไหม ปล่อยให้เขาอยู่ป่าคนเดียวเราแอบหนีมา ดูว่าน้องจะตามมาไหมครับ เรามาหลบอยู่แถวนี้
เดี๋ยวเราจะแอบหนีวายุมานะคะดูวายุจะตามมาไหม
โอ้มาครับมาเลย
วายุไม่กล้าอยู่ในป่าคนเดียวนะคะ
ไม่กล้าอยู่คนเดียวควานมาได้ยินควานมาแอบมาเลยนะครับ นี่แหละน้องรักควานติดควานนะครับ ถ้าควานนั่งอยู่น้องก็กินหญ้าควานไม่นั่งน้องไม่กินนะครับ กินอะไรกินไปแล้วลูกกินก่อนก็ได้ กีวิ่งตามมาเลยนะครับหลบไม่ได้ เจ้าวายุนี่ ถ้าควานอยู่นี้เขาก็จะค่อยกินไปนะครับ ใช่ปากกัดเลยหนึ่งสองสามบึ๊บ กินมาก ให้น้องกินก่อน ถ้าควานหนีกลับบ้านน้องก็จะวิ่งตามเลย นิสัยของวายุสังเกตง่ายนะครับจะไม่ให้ควานเดินก่อนนะครับน้องจะเดินก่อนแล้วให้ควานเดินตามหลังนะครับ ควานไม่ไปก็มาหาควาน ทำอะไร ทำอะไรไม่มีอ้อยให้หรอกยกขา ยกสูง แตกถอย นี่ ครับแล้วบ่ไป ไอ้เจ้างาแล้วเพิ่งออกเพิ่ง เย้ พาน้องกลับบ้านแล้วนะครับ วิ่งไปแล้ว
ที่พาวายุกลับบ้านแล้วนะคะ
วางรถหน่อย ตอนที่สาวนะครับ ต้องเดินตามควาน โอ้ มา ไปไหน วางรถนะ มา ไปกลับบ้านเรา ของอายนี่เราจะพาวายุกลับบ้านแล้วนะครับวันนี้ก็ขอบคุณแฟนคลับนะครับ ให้ร่ำรวยกันทุกคนนะครับ สวัสดีครับสวัสดีเลยแล้วสวัสดีสวัสดีก่อนสวยๆสวัสดีครับเร็วสวัสดีก่อนสวัสดีสวัสดีก่อนสวยๆสวัสดีสวัสดีครับสวัสดีขอบคุณครับ มา ให้ร่ำรวยกันทุกคนนะครับอายุขี่จักรยานมา
ดูนะคะ คนดื้อไม่ยอมกลับบ้านนะคะ แวะทุกที่ค่ะ ไม่ยอมกลับบ้านเลยนะคะ นี่ไงคนดื้อต้องวิ่งตามเขาอย่างนี้ไง ตรงไปเลยตรงไปเลย เฮ้ย
สวัสดีหน่อยเฮ้าสวัสดีก่อนสวย กินยาโอ้มาซีดิ มาซีดิทอบกินยาก่อนสวัสดีก่อนสวัสดีขอบคุณก่อน